ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม Delete Official นะครับผมก็วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่อัดไว้เล่นๆนะครับผมแล้วผมก็นำมามาลงนะครับผมเป็นคลิปโวแคลเล่นๆนะครับผมก็หายกันไปนานก็พอดีก็ มีเรื่องเศร้านิดนึงก็ตั้งตัวแล้วก็มาทำ YouTube ต่อเลยนะครับผม ก็ใครสนใจแบบอยากไปดู live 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 stream ของผมก็ไปดูกันได้นะครับผมที่เพจ d r i s C O G เลยนะครับผมไปกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ไปรับชมวิดีโอได้เลยไป อย่าไป
ไปเลยไปเลยบุกทะลวงทันระวัง
ช่วยตัดไม่มีเหรอเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมี
เฮ้ย โอ้ยแม่
โหร้านกูได้หน้าหีมากไอ้
กูจะตายแล้วนะ
เฮ้ยผมใส่ฉายาผิดมา
เหี้ยตัน
เฮ้ยเจ็บพี่เจ็บแล้ว
กลับแล้ว
ไอ้เหี้ยตัน
สวย
ลน
ใส่ฉายาผิดมาว่ะยืนกลับแล้ว
วิ่งไปล็อกให้
บนบนเข้าหน่อยตามหน่อยแพ้ตัวนึงพี่เบสสามแยกตัวนึงพี่
ผมไม่สนผมไม่สน
สามแยกกับบัคพี่เบสน่าเจอ
สามแยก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 
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นแต่กูรู้ว่าที่นี่ตายแน่
สวยสวย สวยตัวท้ายที่ไหนเอ่ย
พี่บัก
ตัวท้ายบัคอ่า
มีบักมีบัก
เฮ้ยไวเกิน อ๋อไม่ไวเท่าไหร่
เฮีย สามสามสิบวิอ่ะ สี่ไม่ถึงสี่สิบวิอ่ะ
อื้อหือ
เมื่อกี้ไม่จัดตั้นนะระวัง ก็มามาตัดเหมือนเดิม
มึงอยู่หน้าสุดมึงบอกพวกกูระวังทำไม
ตาย
ทำระเบิด เฮ้ยมีตัว
ใช่ใช่ถ้าตัวหนึ่ง
โอ้โหยิงไม่โดนโอ้ยอีกตัว
ตายตาย
หมดหมดตรงนั้นละหมด
หมดค่ายแล้ว
มีบักมีบักมีบัก
หลายสามแยกแล้วโอเค
น่าจะมีบัก
เอ้ยหน้าเอสวย บักตัวท้าย
ไม่ตาย
มีบักมีบักมีบัก
มาเจ็บมากมาเจ็บมากมาเจ็บมาก เฮลเฮลมาเจ็บมาก
ไล่หนีมาไล่หนีมาไล่หนีมา
มองเอให้ตัวท้ายอยู่บัคเอาเลย
เจ็บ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 
เออ นอกจากเขาว่าตึงไม่มีตึงอีกเลย ไม่ตึงแล้ว ใครเกิดใกล้โอเค
พี่ตัน
ว่า
ไอคิดไอคิดหัวคิดคิดหัวใจนี่เขาขายกี่บาทนะหกสิบใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเย็ดแม่โอ้โหโอ้โห
สวย เฮ้ยท่านท่านต่อเอ้ยตัดต่อตัวเลย
ไอ้เชี่ยตัด
โอ้เฮีย
เฮ้ยตัดหมดตัดหมดตัดหมดเลย
ตัดตรงนั้นสี่ตัวแล้วก็ยาวหนึ่งอ่ะ
กูตายยังไงกู
แม่งมาสี่
แม่งมา
ก็ตาย
ตัว
สี่ตัวเออไอ้เหี้ยทำสี่ตัวเลยสัตว์
แล้วเปิดไปไปซิปลูกกูจะหลบยังไง
คิดก็ขายหกสิบห้าสิบใช่ไหมพี่
ใช่ใช่คิดจุกอะเลทมันอยู่ที่หกสิบเนี่ย
ใช่ใช่
จำได้
ไอ้เช่นนี่ดาวทนายเดมอนิกอันหนึ่งแล้วก็คิดหัวใจ
เดโมนิ
มาแล้วมาแล้ว
อันหนึ่งห้าสิบละ
กมันอยู่ในหมวดแล้วเว้ยก็เพิ่มราคามาหน่อย เฮียเต็มเต็มเลยเต็มเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกระตายไปข้างนึงไงเฮีย โอ้
เอ้าไอ้เหี้ยขึ้นมายิงผมเฉยเลย
เอา
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ที่มันเดินเก็บสี่เหรอวะ
แม่งจัดสี่ตัวไอ้เหี้ย
ดี
ไม่เว้ยผมเอาฉายาผิดมาเว้ยเหี้ยพลาดเลย
เล่นตัดสี่ตัวพร้อมกันไอ้ตัวมาแล้ว มาแล้วบ้านต่อตัวต่อตัวล้างล้าง
พี่ส่วน ข้างหลัง
เออ เอออีกตัวหนึ่ง
อีกตัวอีกตัว
ไอ
เอ
เออ้
ยเอาเรื่องมาเก็บห้าไป
เก็บเก็บปืนเก็บปืนตัวข้างล่างอ่ะตัวคิดคู่ ตอนนี้กระสุนหมดแล้วมั้ง
คิดจุกดิคิดจุกไม่ใช่เหรอ
ยังคิดจุกอ่ะ
จุกข้างล่างเยอะอยู่เลย เออ
ไม่ใช่คิดเลยแหละ
โอ้โห
โอ้ย
อักอักไอ้เหี้ยเอาเออเออเออ
ไม่
อัก
ช่วย
อยาก
เฉยเลยตัดเลย
ฟังเสียงหน่อยช่วยฟังเสียงหน่อย
มาแล้ว
โอ้
ไปกับล่อง
ชัมมิ่งไหวเฮีย
Mission fail. Okay, let's go.
ไปมาตัดมาตัดสิ่งได้เลยนะครับเนี่ย
ระเบิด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 ดักระเบิดระเบิดดัก
เฮ้ยเหมือนเดิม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  กลับมาเลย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 มาตัดสิ่งเหมือนเดิม
ปาระเบิดให้
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ่อพี่ตามมีตัวยาวผมจะ
เฮ้ยมันมันถอยมันถอย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่รออยู่ มาเลยมาเลย
ไม่ไม่มีใครตามไม่มีใครตาม
ยังมีตัวนะยังมีตัวนะ
พี่เบนไม่มีใครตาม
สวยสวยตามมายาวมา หุ้ย
โอ้โหยาวสาม
โอ้ยตามแยกคนเยอะพี่เบนซ์ตับตัวตับตัวข้างหน้าเจอตับตัวเลยข้างหน้าตับตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย
โอ้โห
สวยตัวนึงมีตัวนึง
สวยสวย
เออ
ไอ้เหี้ยพุ่งอยู่ๆก็พุ่งออกมาไอ้เวน
ไอ้เหี้ยตาท้าย
อยู่ไหนวะไปแล้ว
บักบักบักหน้าเอแล้วขึ้นแท่นแล้วมั้ง
ขึ้นบักเหรอ
ขึ้นแท่นเปล่าไม่รู้
เอ้ยอยู่หน้าแท่นอยู่หน้าอยู่หน้าเอหน้าเอเอ
นี่อ๋อไม่ใช่ทีมเดียวกัน
เอาเพื่อนนี่หว่า
หลังหลังหลัง
ไปอะไรวะ เฮียแม่งมันพร้อมกันสี่สามตัวเลยโคตรเฮีย
เหี้ยพุ่งสะดุ้งเลย
ตอนแรกกูตอนแรกกูนึกว่าไอ้ยาวนี่มันมีตัวนึงนะเหี้ยที่แท้ตีนคน
ที่ไหน
สามแยก
ขึ้นบนเหรอ
เหมือนรู้วางไป วางวางเสียงหลังกล้องเอา
Bomb has been planted.
โอเคมาบัก
ไม่เว้ยมันยิงมันอยู่แท่นเมื่อกี้
นี่บักเสียงมาละ สวย
นิ่มๆเนาะ
เฮ้ยเบาเบาเบาโอ้แม่งมาตัดตั้งสองบินนะไอ้เหี้ย
Mission success.
คนตั้งตีเมื่อกี้วิ่งเดินออกมาสามอ่ะแม่ง
เลือดเลือดเลือดเต็มร้อยสามสอง
ไอ้เหี้ยแม่งตัดสามสี่ตัวโคตรเหี้ย
มันเดินด้วยกัน
โอ้สั้นสั้นอีกแล้วตัดตัดสั้นไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ไม่ออกไม่ออกมาตัดไม่ออกมาตัด
โอ้ โหเยอะเลยไอ้เหี้ยสามตัวสามตัวไอ้สัตว์สามตัว
โอ้ไอ้ตัน
จะเจ็บหนึ่งนะเจ็บหนึ่งนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ไม่ตายเจ็บต่อเจ็บต่อเจ็บต่อแล้วเจ็บต่อแล้ว คุณคู่ไปดิพี่เบนซ์เจ็บต่อแล้วพี่เบนซ์เอาได้
แป๊บ
โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด
โดนแตกแล้วพี่เบนซ์โดนแตกแล้วจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบีบักผมดูให้เดินไปเดินไป
เฮ้ยโดนโดนศพไอ้เหี้ย
กลับแท่นไปแล้วกลับแท่นไปแล้วนะ โอ้ตัวหนึ่งโอ้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยหลังหลังมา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 
เอาเลยตัวแท่นตายแล้วที่ตายแล้วตัวตัว
อ้าว
โอ้ยตัวตัว
ชิดเดินติดเพื่อน
หลังหลังแตกหลังแตกหลังแตก
รีบจบให้หน่อยรีบจบให้หน่อยพี่สาวมาละ
โอเค โอเคตัวท้ายอยู่ไหนเอ่ยหาดิ ตะเวน โอเคอยู่โคเอโคเอโคเอตัวโคเอ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย มาซัดละพี่เหลือน้อยยิง
ไอแชมป์ลงล่างเอ้ยอยู่บนวนเอ
สวย
โอ้ย
สวย
อสวย
อีกจ้าอีกวินเดียวผมจะกลับละ
โอเคโอเค
Mission success. Okay, let's go.
ปล่อยยาวปล่อยยาว
โอ้ยหานี่ก็รีบมาแต่
ตัดสั้นป่าวะตัดดิทั้งนั้น ใช่ใช่ระวัง
เฮ้ยเอามาละ หืม
แฟดใครแฟดเพื่อนแน่เลย เฮ้ยของเอ
เออเออ
แม่งแฟดเพื่อนหายของเอมาเลยของเอมาเลยของเอมาเลย
โอ้ยเฮียเม็ดเดียว เกิดเกิด
ของเอ
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
เกิดเกิดตอนนี้อยู่เกิดเราเกิดเราไปเลยไปเลย
เออ
ตอนนี้เกิด
ตอนนี้อยู่เกิดเรา ไม่รู้กลับกลับมาสามแยกหรือเปล่านะ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
ไม่ไม่กลับมาน่าจะ
เฮ้ย
พี่สาวก็มา
ผ่าน
ยาว
ละเยี่ยวก็ปวด
แล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่าน
ใช่วะไม่ใช่นี่หว่า
เร็วเร็ว
แม่งเอ้ยเอาไว้นี่ติดมาแล้วแม่งเล่นยากเลยสัตว์
มามาแท่นบนพี่เพี้ยน
Has been planted.
มาบนไอ้บน เมื่อกี้เป็นระเบิดแถวบ้านเรา
ตรงแท่นนะผมว่า
ไม่ใช่มามาบนมาบน
พี่นั่งเงียบดีกว่าเดินแบบนี้ไม่ได้ยิน เดินมาละ
เฮ้ย บักว่ะ
มาละ
ยิง
เฮ้ย
ปังปัง
อ๋อไม่หมด
อ้าว
มันก็มันก็หมด
Team win.
<laughs>
เจเจพี่ตันไปแล้วนะพี่
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
สวัสดีครับเจอกันครับเจอกันครับทุกคนครับสวัสดี
อะไรครับเนี่
เจอครับเจอ
ครับครับครับพูดพูด
ย
ครับบ๊ายบายมีใครมาแทนเปล่าอ่ะ
ไปละไปละ
ไอ้ ไอ้พี่คนเดียวพอคนเดียวพอ
ไปดูยาไว้คนที่พี่ดูยาไว้
อุ้ย
ได้นังชา
ชั้นสองชั้นสองไอ้สัตว์ชั้นสามชั้นสามแล้ว
ยาวจะสอง
มาแล้วชิดแล้วชิดแล้วนะ
ยาวมี
ดิวมาแล้วนะดิวไปแล้ว
เอ้ยมันปาระเบิดมา
Headshot.
โดนระเบิดโดนระเบิด
สวยสวย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวย
โดนระเบิดอีกตัวหนึง
อีต่อตัวต่อตัว
เจ็บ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 
พี่ชายพี่ชาย
อุ้ยเอ้าเชี่ยมันยิงทะลุหน้าต่าง
สอง
ตาย
โดนกูอีกข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อีกตัวอีกตัวอีกตัวตัวผู้ชายตัวผู้ชายสวย
ตาย
ไม่ทะลุหน้าต่างมาเฉย
แม่ง เจ็บมากอ่ะเอาพี่ตายเหรอ
เออมันโดดลงไปแล้ว
Mission success.
กระสุนแม่งทะลุหน้าต่างมาอีก
เฮ้ย พี่เอ้ยไม่ต้องตัดแล้วมั้งผมเยอะมันเข้ากลับมาห้าแล้วอ่ะ
นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวแทนให้เดี๋ยวแทนให้เดี๋ยวแทนให้
เออพี่ท่านเล่นตรงนั้นแหละเฮ้ยขึ้นไปดูเอาพี่หายแล้วพี่แมน
เฮ้ยเบอร์ใครอยู่
เอ้ย
ไม่มาแล้ว
ยาวสอง
เอ้ยไอแชมป์อยู่แทนไหมแชมป์ โอเคโอเคโอเค ดูแชมป์ดูแทนด้วย สวย พี่แชมป์บนนะ ไม่เจอว่ะ ระวังระวังไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยได้ไม่ถอยได้ก่อน
โอ้เข้าดิเข้าดิเข้าแท้
เอ้ยสวยสวยเอ้ยไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้ว
มาอีกตัว
สวย เอ้ยมีตัวแล้วมาแล้วมาตัวนึง มาอยู่ซ้ายห้องเขียวห้องเขียว
ไม่มีไม่มีห้องเขียวไม่มี
ยาวน่าจะลงอ่ะ
เฮ้ยสองตัวแล้วพี่ตั้งสองตัวแล้วพี่ไม่ลองถือปืนถือปืน
เอ้ย เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นตัวอยู่
เอ้ยเอ้ยโดนโดนระเบิดโดนระเบิดหน้าหน้าประตูห้องเขียว
ศพโดนศพไม่ใช่เหรอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
ใช่
สวย สวย
โอ้เจ็บสี่หัวอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยเอาเรื่องจากว่าเฮ้ยแย่ละ
Mission success.
เอ้ยไม่ตัดแล้วนะพอแล้วมันน่าจะรู้ตำแหน่งอะ
ขอยตาแล้วกัน
ผมว่ามันมายาวอ่ะพี่
เฮ้ยตันลงเลยวะ เฮ้ยตันลงยิง
เอ้ยเฮียยิงไม่โดนได้ไงวะ
ไม่ลงแล้ว เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยไปยาวเยอะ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 
ยิงอะไรของกูเนี่ย ไม่เล่นพักหนึ่งไม่ยิงไม่ได้เลย
โอ้ฟรีหนึ่งตัวไอ้เหี้ยสวย
โอ้โห
ยาวตัวหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
ดูดิ
มือมือสแนปออกไปดูสแนปออกไปดู
ชีวิตดูดิ ทิศหลังแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บแล้วตัวเจ็บแล้ว
ตัวไหนเจ็บวะโอ้โหโอ้โห
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เจ็บเจ็บหืม
เนี่ยตายแล้ว
เจ็บเราว่าเจ็บ
Mission success.
ปางตาย
ไอตัวเนี้ยมันหลุดอ่ะ
โอ้แม่ง
ไอตัวนั่นอ่ะ
อ้าวทำไมไอ้สามดอกมันหลุดแต่วะ
ใช่มันค้างที่บ้านเลยพี่หกสิบนัดอะตอนที่มันอะหายหมดเลยอะแม่งไม่ตายเชีย ไปยาว ไปมายาวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสวย
ตาย มีตัวหนึ่งพี่มีตัวหนึ่ง
ดูแล้วแล้วมาปืน
เฮ้ยมันอยู่สามอยู่สาม ได้อยู่ยาว
อุ้ยยาวสองยาวสอง
โอ้โอ้
เชียระวังระเบิด
เจ็บเอ้า
สวย
ไอ้เหี้ยลากหมดไปเพื่อมันตัวเดียวเลย
สั้นสุดท้าย สั้นสุดท้ายไปเลย
สั้นไม่เห็นน่าจะอยู่ฐาน
อ้าวแย่ละเอาหนีไปเลยหนึ่งอ๋อมาหลุดนี่ว่า อยู่ไหนพี่เบนเจ็บป่ะ
ยิงเช็ค
โอเค
เผื่อจะมั่วอีก
เฮ้ยน่าจะอยู่ยาวไม่ก็
ระวังระวัง ไอเดียวพี่ตามไปเลยไปเลยตามอยู่ตามอยู่
ไม่มี
แต่ขวาเลยพี่ซ้ายให้เอาพี่ขวาให้เช็คต้องเช็ค
เออเออกูมึงจะหันไปยิงไง
สวย
เป้าอยู่กลางหัวแล้วเมื่อกี้
<laughs> อะไรเนี่ย นี่สี่ห้าจริงเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยซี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 
แย่ละ อ๋อดีทีเขาเขาเขาลืมลืมลืม เป็นเด็กนี่หว่า
ผมก็หลุดไป
เออ แย่ละ เฮ้ยตัดตัดต่อต่อต่อพี่เข้าให้
มามามาแล้วมาแล้ว
ตาย ห้องเกียร์มี ไอ้ห้องเกียร์หาอะไรวะเช็คด้วยระวัง
ระเบิดเยอะด้วย
เฮ้ยสนายยาวระวัง
เอ้ยโอ้โหสามตัวไอ้เหี้ย
ยาวช้ายาวช้าสามสนายป้าหนึ่งระวัง ยาวมาสองต้นยาวสองนะแชมป์ที่เอาแชมป์ที่เอา
รอเวลารอเวลามันต้องดันปะ
มาเลยมุมนี้เล่นทั้งปี ถ้ามึงไม่ปาเปิดมามึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
เฮ้ยกันไป
ถ้ามึงไม่กระโดดมาเบาะหา
รอรอรอเอาไว้เปลี่ยนปืนเผื่อไม่ทัน
เฮ้ยยังมีดาวปืนด้วยว่ะไอ้สัตว์
เผื่อไม่ทัน
ช้าว่ะเฮียอารมณ์เอ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วทนายช้าว่ะไอ้เหี้ยนายช้าว่ะ
มันต้องมีปืนคุมเชื่อกูดิ
ไอ้ดิวทนายมันช้าแล้วดิวเข้าไปเลยทนายช้าแล้วเมื่อกี้
มันมีปืนคุมใกล้มันมีปืนคุมใกล้
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวข้างในแล้วเดี๋ยวไปเลยคิว
ใครดูว่ากูก็งงอยู่เนี่ย
เออว่าคิวนี่หว่าไอ้เหี้ย
เจ็บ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 ตัวหน้าเจ็บมันมีสองตัวนะ
เจอตัวนึงฆ่าเจอตัวนึง
อยู่นี่นะเราของนะเราของมาเจ็บ
สวยถือปืนเลย จะเข้าสามแยกแล้วถือปืนเลย
มันอยู่อยู่นี่เลยแค่เข้าสามแยกเคียเอ้า
เออ
ไม่เจ็บเหรอ
Win.
ยังอยู่นี่เลยตันบอกจะเข้าสามแยกอะ
ไม่ก็
อุ้ยไม่ไม่ตายเฉย
ปกติต้องวิ่งไปแล้วไง
ไม่ตายเฉย
เอาละทีเดียวเหรอ
จบเสย
เอ้ยมัน
ห้าหัวห้าหัวหนึ่งคิว
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมดูกันจบแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ฝากกดแชร์เยอะๆนะครับผมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมอาจจะมีการพูดผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผมก็อาจจะยังพูดไม่ชำนาญมากชำชำ ใช่ ชำนาญมากนะครับผมก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมแล้วก็รอคลิปหน้าได้เลยครับผม เจอกันครับ จุ๊บจุ๊บ